เรื่องอยู่กับ เกมรถ ดิฟขั้นเทพนะครับวันนี้เรามาดูกับผมดิฟกันครับ โอเค ไป ต้องขอโทษที่มีเสียงรบกวนนะนะ ก็ นะ บอกมันหน่อยโอเคมา เปิดเหี้ยอะไรวะ สัตว์ อ๋อ กินปลาร้าเอ้ยไม่ใช่ ก็ไปกันเลยนะครับผมก็มาดูกับอันนี้เลยไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรละ ไปครับ ชนเล่นนะครับชนเล่น ถ้าชนกลวยนะมันจะเป็นแบบนั้นนะครับผม โอเคเรียบร้อย โว้ เสียงเพลงแม่งรบกวน ไป ก็ ต่อไป โอ้โหรีบโหลด ช่างโหดจัง รีบ โอ้ตรงนี้มัน ขึ้นหวาดเสียวมากนะ ไป เสียวเสียว เกมนี้มันขอบอกว่าเสียว ถ้าไม่ดูแบบนี้ถ้าดูแบบนี้มันไม่ค่อยเสียวหรอก วู้วู้ เอ้ย ชนเล่นนะ ตรงนี้ชน ผมชอบชนกลวยเล่นตรงฝั่งเมื่อกี้ กลับมาดูห้องเดิม อุ้ย เผลอเปลี่ยนกล้องเมื่อกี้ รีบชนเลย อันนี้ก็เล่นสเต็ปกากาเนาะ แบบนี้ไม่ค่อยชอบเล่น โอ้โว้โว้โว้ โอ้โหแม่งไม่ทัน เว้ยเลย ก็ได้แล้วครับสุดท้ายแล้วต้อง ได้มาแล้ว ก็ไปลุยกันต่อเลย แล้วขอโทษที่เสียงรบกวนด้วยนะครับผม รอใครก็ ไม่ วอซียังไม่แคสนะ ด่านนี้ชอบครับ ไม่ชนเลย ไปแล้วจ้า ตรงนี้เสียว โอ้ โอ้ ว้าว รีบไล่โอ้โหหลบได้ ดึง ไม่ชนครับ ยังไม่ชนอะไรสักนิดเลย ดูสกอร์ ถ้ามันเฟลแปลว่าผมชน ไอ้ยะ โอ้ได้ แล้วเอสี่ เอห้า เอหก โอ้ย สองร้อยเลยเหรอ เอ้ยอย่าชนอย่าชนอ้า พิมพ์ โอ้ยชนแล้ว อียะ อืมเฟล เนี่ย ดูดูตรงนั้นผมไม่ชน ไหนใครบอกว่าชนไหนดูดิพูดใหม่นะ เห็นไหม ลองเล่นอีกคันนึงก็ได้ บางคนอาจจะรู้ไงว่า คันนี้เป็นไงมันเป็นแบบนี้นั่นเอง เหมือนมันจะช้ากว่ารถคันเมื่อกี้นะ อ่ะยังไม่ชน ไอ้ยา สกอร์ขึ้นเอาขึ้นเอาเลยอะ
แม่นี่หว่า ไปพิการแน่เลย
ช้ากว่านะครับก็ ลองดู แต่มันขับดีตรงที่ มันเหินมัจจุราชนะครับ วันนี้เรื่องคันนี้ เสียงมันเล่นแบบนั้นน่ะ โอ้ยไปแล้ว พอจะทันไหมครับด่านสุดท้ายของผมไปแล้ว เฮ้ย ทำไมเสียงตกเกียร์มันเป็นแบบนั้นวะแก๊ก แก๊กแก๊กดังป๊อกเมื่อกี้ เมื่อกี้ได้ยินว่าป๊อก อย่าบอกว่าเนี่ยก๊อกก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กแก๊กก๊อกก๊อกแก๊ก รถมันอาจจะมีอะไรบางอย่าง อ๋อ รถคันนี้แม่งเออชืด ช้า เฮ้ยผ่าน อ่าดีใจแป๊บ จบ คันนี้ก็จะไม่เล่นแล้ว เข้ามานี้ อะไร มาแล้ว มาอยู่กับรถคันเดิมดีกว่า ด่านนี้ชอบเป็นพิเศษ อย่าชนครับ ห้ามชนเป็นเด็ดขาดเอ้ยอย่า เร็วๆไปนั่นชนแล้ว อ่ะชนอีกแล้วพอเลิก